พิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายนอก 450 ก็ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายนอกเนืองๆอยู่เป็นอย่างไร นีวรณบัพพะ ภิกษุในศาสนานี้ กามฉันทะของเขาผู้นั้นมีอยู่ ก็รู้ชัดว่ากามฉันทะของเขาผู้นั้นมีอยู่ หรือกามฉันทะของเขาผู้นั้นไม่มี ก็รู้ชัดว่ากามฉันทะของเขาผู้นั้นไม่มี อนึ่ง กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง กามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้ว จะละได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง กามฉันทะที่ละได้แล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย พยาบาทของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง ถีนมิทธะของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง อุทธัจจะกุกุจจะของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง วิจิกิจฉาของเขาผู้นั้นมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาของเขาผู้นั้นมีอยู่ หรือวิจิกิจฉาของเขาผู้นั้นไม่มี ก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาของเขาผู้นั้นไม่มี อนึ่ง วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง วิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้ว จะละได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง วิจิกิจฉาที่ละได้แล้ว จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย โพชฌังคบัพพะ สติสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ก็รู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ หรือสติสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นไม่มี ก็รู้ชัดว่า สติสัมโพชฌงค์ของเขานั้นไม่มี อนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะเจริญบริบูรณ์ได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง วิริยะสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง ปีติสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง สมาธิสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ละถึง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นมีอยู่ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นไม่มี ก็รู้ชัดว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ของเขาผู้นั้นไม่มี อนึ่ง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย อนึ่ง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะเจริญบริบูรณ์ได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้นด้วย ภิกษุนั้นย่อมเสพ เจริญ ทำให้มาก กำหนดด้วยดีซึ่งนิมิตนั้น ภิกษุนั้นครั้นเสพ เจริญ ทำให้มาก กำหนดด้วยดีซึ่งนิมิตนั้นแล้ว ย่อมน้อมจิตเข้าไปในธรรมทั้งภายในและภายนอก